นวัตกรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะที่ร้อยเอ็ดนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตคนในชุมชนได้จริงค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูชุมชนสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ดพื้นที่นำร่องโครงการหมู่บ้านนวัตกรรมเพื่อสังคม ที่มีการนำเทคโนโลยีมาผสานกับวิถีชีวิต และอัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างลงตัว หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือโครงการ V-Prompt ค่ะ คือการนำระบบ ไอ โอ ที Smart Farm มาควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในโรงเรือน ช่วยให้เกษตรกรปลูกผักนอกฤดูได้ อย่างมะเขือเทศที่เห็นอยู่นี้ก็มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ที่ปลูกนอกฤดูแล้วรสชาติยังอร่อย หวานกรอบไม่เหมือนที่ไหนเลย ชาวบ้านยังบอกอีกนะคะว่าทั้งลดการใช้สารเคมี ประหยัดแรงงาน และเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีกุลาบีฟ คือการยกระดับโคเนื้อพื้นบ้านทุ่งกุลา ด้วยกระบวนการบ่มเนื้อแบบวิทยาศาสตร์ ด้วยเทคนิคการแช่เนื้อในเอนไซม์ปาเปน ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเอนไซม์ธรรมชาติจากมะละกอดิบ จากนั้นก็นำไปบ่มต่อในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน เกิดเป็นรสนวลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกุลาบีฟ จนสร้างรายได้เพิ่มให้เกษตรกรขึ้นไปอีก นอกจากชมโครงการขึ้นชื่อแล้ว คนพื้นที่ยังจัดงานต้อนรับด้วยบรรยากาศกันเอง ด้วยอาหารจากโครงการเพียบเลยค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าต้นแบบของการใช้นวัตกรรมเพื่อสังคมทำให้สร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต และวางรากฐานเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนได้เลยล่ะค่ะ